สวัสดีครับ พบกับพวกเรา GLINK Thailand นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัว GL-013B นะครับ เป็นตัว Type-C to HDMI VGA Audio นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับรองรับภาพแบบ 4K ด้วยนะครับผมแล้วก็เป็น Converter Adapter แบบ 3 in 1 เลยนะครับผมมีสาย VGA นะครับผมแล้วก็ HDMI แล้วก็ยังมีในส่วนของตัว USB 3.0 ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสินค้าข้างในกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะนี่นะครับผมก็เป็นหน้าตาของตัว GLINK GL-013B นะครับหน้าตาก็เป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้นะครับผมเป็น Type-C to VGA HDMI นะครับแล้วก็ USB 3.0 นะครับผมแล้วก็มีตัว Audio ด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นไฟสถานะด้วยนะครับอาจจะมาดูพอร์ตกันนะครับนี่นะฮะ VGA ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับมีที่ล็อกให้ครับแล้วก็ในส่วนของ HDMI นะครับผมก็ตรงนี้รองรับคุณภาพสูงสุดได้ถึง 4K เลยนะครับ USB 3.0 นี่นะครับ แล้วก็ Audio 3.5 มม นะครับสำหรับตัวความยาวสายนะครับจะอยู่ที่ 23 เซนติเมตรนะครับ และสำหรับการเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้จะต้องเชื่อมต่อแบบ Type C นะครับ รุ่นที่รองรับนะครับจะต้องเป็นพอร์ต Type C แบบ DP นะครับ แล้วก็ Thunderbolt 3 เท่านั้นนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าจะใช้ได้แค่ 2 ชนิดเท่านั้นนะครับ ผมก็ลองเช็คกันดูนะครับว่าโน้ตบุ๊กของท่านนะฮะหรือว่าโทรศัพท์นะครับรองรับการส่งสัญญาณภาพหรือเปล่านะครับ และลำดับถัดไปนะครับผมจะทำการ test นะฮะว่าตัวนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อกับจอได้ 2 จอพร้อมกันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาลอง test กันเลยนะครับกับหัวเว่ย P30 รุ่นนี้นะครับเพราะว่ารุ่นนี้ก็รองรับการฉายสัญญาณภาพด้วยนะครับเดี๋ยวผมลองเลย นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเชื่อมต่อกับจอเรียบร้อยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับสามารถให้ความละเอียดภาพสูงสุดถึง 4K นะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราต่อแบบ 2 จอนะครับจะสามารถใช้ได้แค่ 1080p ทั้ง 2 จอนะครับถ้ามากกว่านี้นะครับผมมันจะไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาลอง test นะครับความเสถียรนะครับของตัว GL-013B นะครับเดี๋ยวผมลองเล่นเกมเลยก็ได้ครับผม นี่ครับ ตัวภาพไม่มีการกระตุกนะครับก็ออกทั้ง 2 จอพร้อมกันนะครับแล้วก็สำหรับตัวพอร์ตเสียงนะครับหรือ 3.5 ตรงนี้นะครับสามารถนำลำโพงนะครับที่เป็น 3.5 มาต่อได้เลยนะครับหรือถ้าเราไม่ต่อนะครับเสียงมันก็จะออกไปทาง HDMI นะครับจอที่มีลำโพงนะครับเสียงนะครับออกที่ลำโพงของจอเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้ผมต่อเป็นตัวลำโพงนะครับ 3.5 เข้าตัวอะแดปเตอร์แทนนะครับและสำหรับช่องพอร์ต USB 3.0 ตัวนี้นะครับสามารถนำแฟลชไดรฟ์นะฮะหรือว่าจะเป็นพวก Ethernet หรือแม้กระทั่งตัวเมาส์หรือคีย์บอร์ดมาใช้งานได้นะครับเดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูนะครับอันนี้คือเอาเมาส์นะครับมาเสียบ ตัวเมาส์ก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับก็ใช้งานได้เลยนะครับทันทีตัวนี้ก็สามารถเสียบเมาส์นะครับเข้ากับมือถือได้ด้วยนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับผมกับตัว GLINK GL-013B นะครับผม Type-C to HDMI VGA AUDIO นะครับต้องบอกเลยว่าคุ้มค่านะครับและสำหรับใครนะครับที่ต้องการจะสั่งซื้อก็สามารถซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายชั้นนำทั่วประเทศนะครับหรือว่าลิงก์ Shopee Official ก็มีนะครับสามารถกดลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับใครนะครับต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถดูได้ที่ www.glink.in.th ได้เลยนะแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะฮะในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ